เมื่อเวลา 9:45 น.ของวันที่ 17 มีนาคม 2566 นายเลิศฤทธิ์ เกษศิลป์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบ่มกล้วย เดินทางลงพื้นที่มอบบ้านโครงการ การปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัยประจำปีงบประมาณ 2566 ณ หมู่ที่ 5 บ้านหนองคันดี และหมู่ที่ 6 บ้านหนองหิน ตำบลหนองบ่มกล้วย อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี โดยโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัยประจำปีงบประมาณ 2566 ในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบ่มกล้วย ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุทัยธานี ได้ทำการตรวจสอบและปรับปรุงซ่อมแซมปรับสภาพแวดล้อมสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย ทั้งบริเวณตัวบ้าน หลังคาพื้นบ้าน และห้องน้ำ โดยประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับในการจัดทำโครงการในครั้งนี้ ได้รับความสะดวกสบายในการอยู่อาศัย และสามารถช่วยเหลือตนเองในการทำกิจกรรมได้มากขึ้น ได้รับความอบอุ่น สัมพันธภาพในครอบครัว มีบุตรหลานและญาติมาเยี่ยมเยียนบ่อยขึ้น ได้รับความสนใจจากชุมชน ได้รับกำลังใจที่ดี